อู้ เฮ้ย เอาละครับ อันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟที่ผมนั้นกับทีมงาน ก็เป็นคนในเออคนดูเนี่ยแหละ ร่วมมือกันปั้นมา อย่างยาวนาน ตัวนี้บักอ่าให้ให้ทีมแบบหล่อเฟี้ยวหน่อย อืม อ่า เฟี้ยวขึ้นมาอยู่ กับทีมงานสองคนร่วมมือกันสร้าง ถือว่า เออ ปั้นไปได้โคตรจะไกล ซึ่งเขาแล้วก็ทำเออทีมงานผมนะ ก็เป็นคนในแชทนั่นแหละ ก็เอออัพมีการนู่นนี่เตรียมให้ผมรีวิวเรียบร้อยแล้ว ซึ่งที่ผมจะรีวิวตัวไหน อันนี้ก็จะแล้วแต่ว่าผมนั้นจะว่างตอนไหน ซึ่งก็จะบั๊กเป็นบางส่วนนะ อย่างเช่นนี่ มันไม่ใช่เออ มันไม่ใช่ skin เออ กาเบียนนะ มันคือตัวเออลูคาริโอ นี่ดูเศษมัน ดูเศษมัน <laughs> คือเขาอัพไปแล้วนะ แต่มันได้กาเบียนนะแล้วเลยคิดว่าเออเออมันแค่จะบั๊กแค่ตัว แต่ไม่ มันบั๊กมาทั้งดุนเลย ได้ตัวกาเบียนมาเลย อ่ะ นี่ไง ไง เห็นว่ามันมีตรงใส่ skin ตรงนี้นะ แต่มันหายอ่ะ มันจะ ถ้าว่า เออ เราใส่ skin มันจะเป็นล็อกตัวละลูคาริโออยู่ ลูคาริโอตัวล่างสเก็ตนะ ใช่ใช่ใช่ มัน มันจะไม่บั๊กเป็นกาเบียน แต่ผมไม่มี เออฝากทีมงานที่มาดูคลิปนี้ฝากใส่ด้วยนะ ผมใส่ไม่เป็น เออส่วนทีมงานผมก็จะมีสองคน คนที่หนึ่งก็คนนี้ อันนี้จะเป็นคนเออสร้างเซิร์ฟนี้มา แล้วก็เสกของเป็นบางส่วนนะ ก็เสกของเป็นบางส่วนที่เหลือก็จะเป็นอีกของคนนี้ ที่ก็น่าจะเสกแบบแทบทุกอย่างเลยในนี้ คนแบบคนสร้างรหัสก็คือคนที่หนึ่งนะเข้ามาไม่เคยเขายังอึ้งเลยอ่ะเขาทำไมเสกเยอะจัง ดูขอให้เขาเสก ผมนึกว่าเซิร์ฟแจกฟรีไอชิบหาย เนี่ย อันนี้ผมเผื่อเสกมา เปลืองชิบหายไม่เป็นไรเอาไปอัพเศษทำเมกา ส่วนเออ จะมีคนหนึ่งอยู่เขาบอกว่าเออตอนแรกผมว่าจะแบบเออแบบ ให้แบบเงินแบบค่าจ้างนะเพราะว่าเขาเสกมาเยอะมากผมเลยแบบจะว่าจะให้แต่เขาว่าไม่เป็นไรแบบ ขอแค่แบบออกช่องผมก็แบบพอใจแล้ว เออก็ถือว่าเป็นแบบคนแบบหิวเงินนะ ก็ถือว่าเป็นคนดีมากนะครับผมอะ ถ้าเป็นผมนะเขาแบบเออแล้วมีใครแบบยื่นข้อเสนอแบบนี้มา บอกเลยครับไม่เกินสามวิเบอร์โทรผมจะส่งไปเลยถ้าเขาไม่เอาเบอร์โทรเดี๋ยวส่งธนาคารไปให้ ส่วนเขาเอออ่ะติดโปรดครับนี่คนที่หนึ่งนะถึงแม้เขาจะไม่บอกผมก็เถอะแต่ก็ใส่ไปให้ปิดชื่อไว้หน่อยคนที่หนึ่ง คือ เอ่อ ผมกลัวแบบคนเข้าแอดไปเยอะกลัวแบบเขารำคาญส่วนที่สองนี่ครับ นะครับ หยอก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 นะนี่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  ใช่เขาก็จะเป็นวานี้ส่วนชื่อผมไม่แน่ใจว่าผมควรจะ เซ็นเซอร์ให้เขาดีไหม คือบางครั้งผมอาจจะกลัวว่าแบบเขาจะแบบ อย่างเช่นคนแบบจะทักไปทักเขาว่าเออเสกของผมหน่อยอะไรอย่างงี้ผมก็แบบกลัวว่าเขาจะแบบยุ่งหรือรำคาญเพราะล่าสุดเขาก็ป่วยอยู่ อืม ผมก็เริ่มจะป่วยแล้วนะเสียงเริ่มแหบแล้วเดี๋ยวผมจะติดแบบสองรูปเลยนี่คือทีมงานผม เหมือน เหมือนแบบป้ายประกาศจับต้องการตัวเลย อ่ามาดูของเลยเรานั้นเจอพูดมากไปแล้ว ส่วนตอนนี้เขาก็เตรียมจะทำเมกาไคโอก้าตอนนี้ก็อัพดาวครบแล้ว ส่วนเมกาที่เหลือเขาก็ทำเกือบครบละ ก็เลยเดี๋ยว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 เมื่อกี้ฟ้าฟ้าเมื่อกี้แวบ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 เอ้ยนี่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  นี่ ดูมันจะมีอันนั้นออกมาด้วย คล้ายๆเป็นจิ้งจอก อ่านี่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 จะอย่างนี้ ถ้าไม่ใส่ skin จะเป็นแบบนี้พอเราใส่ปั๊บจะเป็นแบบนี้เลย แต่ทำไมอยู่ด้านนอกไม่เห็นดู เฮ้อโคตร bug คือบางตัวจะ bug นะไก่ไฟก็ bug นิดนึง ส่วนตัวนี้โคตรจะ bug แล้วก็นี้ก็โคตรจะ bug เช่นเดียวกันอ่ะส่วนถ้าที่ผมเออพวกเขานะส่งข้อมูลมานะ ตัวที่ bug แบบหนักๆจะเป็นประมาณนี้ แบบ อืม ออกมาก่อน ตัวที่ห้ามใส่นะเดี๋ยวห้ามห้ามใส่ในทีม โอ้โหต้องใส่ตัวหนึ่งอะใส่ตัวนี้ไปก่อน ยินแอคแอคสมาร์ทด็อก ตัวที่ห้ามใส่ในทีมนะครับตัวที่หนึ่งจะเป็นตัวนี้คือใส่ปั๊บ พอเรากดเริ่มเกมปั๊บเกมมันจะไม่ loading มันจะแบบค้างอยู่หน้าเขาไม่ใช่หน้าเขาดิหน้า map เห็นแค่ภาพพื้นหลังแต่ไม่เห็นภาพตัวละครฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ฝ่ายเรา มันจะค้างอยู่หน้านั้นเลยถ้าเราไม่กดออกก็คือจะค้างอยู่หน้านั้นเรื่อยๆส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้ประมาณเดียวกันเลยแถม <laughs> แถมเบก้ามันบั๊กด้วยมันเป็นตัวหนึ่ง แล้วท่านผู้ชม คิดว่ามันตัวเล็กลงไหม เออใช่ผมว่ามันตัวเล็กลง โคตรจิ๋วเลยจิ๋วพอๆกับตัวนี้เลย เออตัวนี้ก็ห้ามใส่นะมันก็ก็มันจะบั๊กเหมือนกันห้ามอัพมาพูดง่ายๆกลัวเดี๋ยวจะเสียเวลาการอัพ เออตัวไหนอีกว่าตัวหมาไฟก็จะบั๊กนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับดีนะก็เล่นได้ปกติจะมีภาพหน้าจอดำ เออตรงเอฟเฟกต์น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ฟื้นฟูอะไรไม่สักอย่างของมันนี่แหละ ตัวบั๊กที่ผมพอรู้จะมีประมาณนี้ ตัวนี้ก็ skill มันจะบั๊กนะอัน ulti ก็เรื่องปกติของเซิร์ฟเถื่อนตัวนี้ skill เออ อะไรนะ skill ulti มันก็จะบั๊กนะอ่ะเดี๋ยวจัดอันดับให้แล้วกันเพื่อสำหรับคนที่อยากจะให้ผมว่าจะแบบให้แบบรีวิวหรือดู skin ตัวอะไร เอ่อมีประมาณแป๊บนะ อ่ะเอาไปประมาณนี้ก่อนสำหรับคนที่อยากให้รีวิวตัวใดอันนี้กำลังจะอัพอัพเป็นเมกาอยู่รอไปก่อน ส่วนตัวล่างก็ใช้ได้เออ ตัวนี้นี่นี่ใช้ได้ตัวนี้ตัวนี้ใช้ได้ แล้วก็ตัวนี้ด้วย ส่วนสองตัวนี้ห้ามนะ เออถ้าแบบบางคนแบบอยากรู้ว่าเออมันบ้างยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูก็ได้พวกนี้นี่ ส่วนที่เหลือห้ามเลย ตัวนี้ก็มันก็บั๊กนะอันนั้นแค่ ulti มันบั๊กอะพูดง่ายๆคือผมมีคำถามที่สำคัญมาก เฮ้ย ลืมเปิดโปรแกรมเล่นเกม เฮ้ยมาละมาละเมื่อกี้มันหมุนโคตรนานเดี๋ยวใส่ใหม่แป๊บ เมื่อกี้มันหมุนโคตรนานเลย กว่ายังจะออกมาได้ เรื่อง skin ที่มันเออผมยังมีคำถามทำไมซิล่าซิลล่าไม่มีให้ใส่ คือผมมีแล้ว ตัวหลวงปู่เข็มนี้ก็ได้มันจะเป็น skin คริสต์มาสไม่แน่ใจว่าต้องใส่ตอนเป็น mega เปล่า ผมก็เตรียมเอาเป็น mega แล้วล่ะตอนนี้ ก็จะมีแค่นี้ แล้วก็ skin มาชาโดอันนี้จะกินเออ skin bug นะ ห้ามกด ถ้ากดปั๊บคือมันจะค้างแล้วก็ดีดออกจากหน้าเกม ดีดออกจากเกมเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เป็นแบบเด็กเลย ห้ามกดถ้า skin ตัวไหนมีแบบสัญลักษณ์แบบนี้ ห้ามกดไม่งั้นมันดีด เออ skin ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ใส่ได้ตามปกติ แต่คือ ulti มัน bug ไงผมรีวิวไม่ได้ ถ้า skin แล้วก็ไม่มี skin เลยมัน bug ทั้งคู่ ผมอยากจะรู้ว่ามันใส่ยังไง คือตัวนี้ผมก็มีนะ มันไม่ขึ้นตรงเสื้อ คือถ้าเออถ้าท่านผู้ชมรู้วิธีใส่ก็บอกผมด้วยนะ ผมไม่รู้ว่ามันต้องปลดล็อกอะไรก่อน เออเดี๋ยวมาดูตรงนี้เลยจะได้ง่ายง่ายๆขึ้นหน่อย อ้าวเกิน อ้าวเลื่อนมาเกินเลย skin มาอยู่ด้านบนดูลืม อ่านี่ skin ที่เรามีก็มีพัสซัมฮุปราเซอร์ไนท์เลโคซ่าลูคาเรโอเอ่อเจเดบี้ไม่รู้อะเกงก้าแล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ตัวนี้คิดมาเดี๋ยวผมว่า อันนี้บอกวิธีใส่หน่อย มันไม่ขึ้น แล้วก็เซราด้า แล้วก็ปิกาจู แล้วก็ เอ่อร่างผู้ชายของเซอร์ไนท์ แล้วก็ตัวนี้ก็มาชาโดโคตรเท่ มาชาโดบอกเลยนะมันโคตรเท่จริงอะแต่แค่มัน bug อะถ้ามันไม่ bug คือ จะโคตรดีมาก มันจะมีคนใส่ใน arena อยู่ผมจำได้ <sighs> กลัวผมจะเข้ามาใน arena ได้ แล้วผมจะไม่ออกไปดีๆแล้ว <sighs> ผมจะไม่ออกไปแล้ว กว่าจะเข้ามาได้ยาก นี่คือมันเท่มากของมาชาโด ยืนเอ็กซ์มาด็อก คือถ้าเราอยากไม่ดับทีมเราดับตัวอันดับนะ เพียงแค่คุณนั้นใส่ตัวบั๊กตัวนี้ หรือตัวนี้ก็ได้เข้าไปในทีม อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถตีทีมคุณได้ เออเปลี่ยนเป็นมาชาโดแล้วกันเห็นว่ามันเฟี้ยวดี แล้วมันอยู่ไหนวะ เออลูคาริโอ ไม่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 เอ้ย อยากลองใส่กินลูคาริโอดู มันดูของตัวเองไม่ได้ เพื่อ เออ ปรับให้ตัวเองเออปรับให้ดูของตัวเองได้ก็ดีมั้ง เออ ก็ผมก็จะมีประมาณนี้ ถ้าที่คำแนะนำผมจะมี ส่วนคลิปนี้คงจะเป็นเท่านี้ไปก่อน ผมต้องรีบไปตัดคลิปทุกอย่างให้เสร็จก่อน